อ้อ ก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมานานนะฮะ วันนี้ก็ มากาชากันเช่นเคยกับ ตู้พ่อเล็กนะฮะอเล็กชิโน่นะครับ สำหรับตู้นี้ก็เหลืออีกแค่สี่วันสิบสี่ชั่วโมงกับ เพชรกาชาที่มีอันน้อยนิดเท่าที่จะฟาร์มมาได้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าพ่อเล็กจะมาหาเราหรือเปล่านะครับเพราะเนื้อเรื่องก็ยังค้างอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม พ่อเล็กเป็นใครกูก็ไม่รู้ อ่าพีวงพีวีที่เปิดให้ดูก็ยังไม่ได้ดูสักทีนะฮะก็ นะฮะแต่เนื่องจากพ่อเล็กเท่ครับเท่ครับ อ่ายูล่าสีขาวนะฮะไม่ไม่กดไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้น พูดพร่ำเยอะแล้วกดเลย เออเหอมาถึงก็เอาให้ช้ำใจกันก่อนเลย หนึ่งม่วง นะฮะ มานะครับ ไป ยาวๆ เอ้ย ฟรีมินิทรู้สึกจะได้เป็นตัวฟรีมาแล้วจากอีเวนต์ใดสักอีเวนต์หนึ่ง ก็ ไปต่อเลยรอบที่สอง เพชรพันหก ก็ยังคงม่วงอยู่ดีนะ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ฟรีมินิทอีกแล้วแปดเก้าสิบ อ่ะมาสองม่วง ซึ่งก็นะเกลืออยู่ดี อ่ะสิบที่สาม มันจะเกลือชิบหายเหมือนตู้ปานกหรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กัน อือหนึ่งสองสาม เสียงลิง สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบอืมได้เสียงลิงมาหนึ่ง อ่ะอ่ะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดพ่อไม่มาก็คือ อ่าไปตู้เจ๊เจ๊อะไรวะเจ๊ปืนอะเจ๊ปืนธาตุสายฟ้า ตู้นั้นแล้วนะ ถ้าพ่อไม่ออกคือ รอตู้นั้นแล้วนะเอ้ยก็ยังไม่มาอยู่ดี สี่สิบไปแล้วเสียงลิงอีกแล้ว อ่าลืมนับเลยกูอ่าไปไปข้ามไปเรื่อยๆกิ๊ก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  เออสองม่วง เออสองม่วง เออเอาให้หมดเอาให้หมดเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเลิกนับไปแล้วทองมา ทองมา หลุดเลทหรือไม่ หลุดเลทหรือไม่ โอ้โห ที่รักของเราจริงๆเนี่ยฉีฉี ฉีฉี ลินเนต ชิงฉีกันลินเนตไงล่ะอือหือ อย่างเทพ เอออ่ะครั้งสุดท้าย เลิกหวังแล้วแหละ พ่อจ๋าเจอกันงวดหน้านะ เจอกันงวดหน้านะพ่อจ๋า รอรีรันอย่างเดียวเลยนะฮะ ยูล่าขาวไม่มานะฮะ แถมได้อะไรไม่ได้ได้ได้ดาบฟลุตเหรอวะชื่อดาบอะไรวะดาบฟลุตวะ ไหนดูดิ น่ะดาบฟลุตจริงด้วย โอเคครับ สรุปคือตู้พ่อเล็ก อดนะฮะเกลือชิบหายครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ นะไม่ต้องยืดยาวมากมาไวไปไวสี่นาทีนิดๆพอเลิก